สวัสดีค่ะเชฟโอน นันทิดา กุลดิลกนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวน่าหม้อแล้วก็เป็นเชฟอยู่ที่ Catalicious นะคะบริษัท Catering ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเมนูง่ายๆนะคะคือเป็นเมนูคานาเป้ชื่อว่าเมนู Egg and Bacon Canape ค่ะ ขอแนะนำ ingredient ก่อนนะคะเราก็จะมีส่วนผสมของเบคอน กุ้งน้ำมันมะกอกนะคะซึ่งเราจะเอาไว้ทอดเบคอนค่ะมายองเนส พาสเล่แล้วก็เกลือพริกไทยค่ะ ส่วนผสมหลักของเรานะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไข่ค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอาไข่เนี่ยนะคะไปต้มก่อนให้สุกแล้วก็ปอกเปลือกนะคะ ส่วนเบคอนเนี่ยเราก็จะไปทอดในกระทะกับ น้ำมันมะกอกหรือว่าถ้าเกิดใครกลัวอ้วนก็เอาพอทอดเสร็จแล้วไปดรายเอาน้ำมันออกในเตาอบก็ได้นะคะอุณหภูมิสักประมาณ150องศาประมาณ10นาทีค่ะ กุ้งเนี่ยก็จะเอาไปต้มเสร็จแล้วเราก็จะเอามาสับนะคะ ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นกุ้งที่เราลวกสุกแล้วนะคะเราจะเอามาแกะหางออก เสร็จแล้วเราก็จะสับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะไม่ต้องเล็กมาก เป็นประมาณลูกเต๋าอะค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่ลงในโบนะคะ จากนั้นไข่ที่เราต้มสุกแล้วนะคะเราก็จะเอามาผ่าครึ่งค่ะ จากนั้นเราก็คว้านไข่แดงออกนะคะ เสร็จแล้วสับ เหมือนเดิมค่ะเราก็จะสับเป็นลูกเต๋าเล็กๆ จากนั้นนะคะเราก็จะคลุกส่วนผสมกับมายองเนสค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาประกอบตัวไข่เข้ากับตัวกุ้งที่เราผสมไว้นะคะก็เอา กุ้งไข่และมายองเนสที่เราผสมไว้เนี่ยตักใส่กลับลงไปใน ไข่ขาวที่เราควานเอาไว้นะคะจากนั้นเราก็จะมาเรียงใส่จานกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็เบคอนที่เราทอดไว้นะคะวางลงบนไข่ค่ะ ตกแต่งด้วยใบพาสเล่นะคะ แล้วก็ โรยด้วยเกลือพริกไทย สำหรับคนที่ชอบรสจัดเราก็อาจจะใส่ พริกไทยเยอะหน่อย โรยลงบนตัวเบคอนนะคะ โรยไปรอบๆข้างๆเพื่อเป็นการแต่งจานก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเมนูง่ายๆค่ะกับ Egg and Bacon Canape ค่ะ